ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีนะครับท่านผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน วันนี้ผมก็มีโอกาสมาพูดธรรมะ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในคราวที่แล้วก็ได้มาพูด เรื่อง ธรรมะ ให้พอรู้เรื่องพอเข้าใจ ธรรมะนี่เป็นสิ่งสำคัญ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า นะ ก็พระพุทธเจ้าของเราถ้า ถามว่าพระองค์ตรัสรู้อะไร เราก็พูดสั้นๆก็ได้ ว่าตรัสรู้ธรรมะ นะ ตรัสรู้ธรรมะ ทีนี้ธรรมะมันก็เป็นความจริงที่ ดำรงคงที่อยู่อย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นมันไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเป็นสัจจะเป็นความจริงอยู่ ไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการของใคร ไม่เป็นไปอย่างที่ คนนั้นคนนี้คิดมันก็เป็นของมันนั่นแหละเป็นของมัน เรียกว่า มันเป็นธรรมะ นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของใครเป็นของกลางๆทีนี้ธรรมะมันก็มีทั้งฝ่ายที่เป็นสังขาร มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มี การปรุงการแต่งมี เหตุบังคับให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราเรียกสังขารธรรม ธรรมะฝ่ายสังขาร อย่างพวกเราที่นั่งอยู่นี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกันเป็นธรรมะฝ่ายสังขาร เป็นอุปทานขันธ์ทั้งห้า ที่มาจากปัจจัยคือกรรมเก่า เป็นเบื้องต้นพื้นฐาน แล้วก็อาศัย อาหารอาศัย สิ่งแวดล้อมอาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยญาติพี่น้องในการทำให้เจริญเติบโตและมีแนวคิดความคิดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา มีพื้นฐานเก่าก็คือกรรม อวิชชาตัณหาอุปาทานกรรม นี้เป็นพื้นฐาน แล้วก็ หล่อเลี้ยงไว้ทำให้เกิดแล้วก็หล่อเลี้ยงไว้ พวกเราทั้งหลายก็ จริงๆก็เป็นธรรมะแต่เป็นธรรมะฝ่ายสังขาร ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใครไม่ใช่คนสำเร็จรูป คนคนนี้ก็เป็นของกลางๆถ้ามีเหตุมีปัจจัย พร้อม ความเป็นคนก็มีขึ้น นะ คนเป็นคำสมมุติ สมมุติเรียกรูปนามขันธ์ห้าที่มาประชุมกัน อย่างเราท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้ ก็เป็นรูปนามขันธ์ห้ามาประชุมกัน แต่ก็ไม่ได้ประชุมกันนาน ก็ประชุมกัน สักหน่อยก็ไปคนละทิศคนละทาง เส้นผมก็ไปทางหนึ่งขนก็ไปทางหนึ่ง ฟันก็ไปทางหนึ่ง บางท่านก็เริ่มไปบ้างแล้ว หายไปหลายส่วนแล้ว อันนี้มันก็มาประชุมกันมารวม เป็นกลุ่มกัน นะรูปนามขันธ์ห้า มาประชุมกัน ก็สมมุติเรียกว่าคน ความเป็นคนนี่ก็ เป็นของกลางๆถ้ามีเหตุมีปัจจัยมีกรรมที่เหมาะสมก็ทำให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เป็นคนตลอด เดี๋ยว พอสิ้นกรรมนี้ไป คือหมายถึงมันหมดเหตุหมดปัจจัย ความเป็นคนก็สลายลง รูปนามขันธ์ห้าก็แตกออกจากกันไม่รวมกันใหม่ นะ หมดกรรมสิ้นกรรม ก็ ทีนี้ก็ต้องรู้ดูว่ากรรมอันใหม่ที่ทำให้เกิดนั่นน่ะเป็นกรรมชนิดไหน ก็มีขันธ์ห้าเกิดขึ้นมาใหม่รวมกันขึ้นมาใหม่ตามกรรม ก็อาจจะไปเป็นเทวดา อันนี้พูดในแง่ดีสักหน่อยหนึ่งแต่โอกาสก็ค่อนข้างน้อย หรือบางทีก็ไปเกิดเป็น สัตว์อบายเนี่ยอย่างนี้ ซึ่งโอกาสจะไปเป็นสัตว์อบายนี่ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเนี่ยก็บอกเอาไว้ตรัสไว้ บอกว่า คนที่จุติเคลื่อนตายไปจากมนุษย์นี่ที่จะไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์นี่มีจำนวนน้อย ส่วนที่ไปเกิดในอบายก็มีจำนวนมากอย่างนี้นะ อันนี้ก็ สังขารเป็นธรรมะเหมือนกันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา รูป ก็ไม่ใช่ตัวเราของเรา เป็น ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมมาประชุมกัน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่ตัวเราเหมือนกัน ก็มาประชุมเกิดดับอยู่ในร่างนี้ก็เรียกว่าคนเรียกว่าสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเท่านั้นแหละไม่ได้มี อะไรอื่นนอกจากขันธ์ห้า มีแต่ขันธ์ห้าล้วนๆไม่มีอื่นนอกจากนี้ ซึ่งขันธ์ห้าอันนี้ก็เป็นกองทุกข์ท่านก็เลยเรียกว่าเป็นกองทุกข์ล้วนๆเป็นทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิด เป็นทุกข์เท่านั้นแหละที่ ดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ความเกิดก็เป็นทุกข์เกิดเป็นรูปเป็นนามมันเกิด ความแก่อย่างท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้หลายท่านก็แก่แล้ว ก็ไม่ใช่เราแก่ไม่ใช่ความแก่ของเรา ก็เป็นรูปเป็นนามที่มันแก่ มันประชุมกัน นานพอสมควรแล้วกรรมยังหล่อเลี้ยงรักษาไว้ เกือบสิ้นอายุแล้วอายุเหลือน้อยแล้วไม่ใช่อายุเยอะ เกิดแรกๆอายุมันเยอะ ต่อมาก็อายุมันก็เหลือน้อยลง ก็เรียกว่าแก่ นะ เป็นความแก่ของรูปนาม ของขันธ์ห้า และต่อไปเมื่อตายก็ไม่ใช่เราตายไม่ใช่คนตายสัตว์ตาย แต่เป็น ขันธ์ห้า มันแตกออกจากกัน นะขันธ์ห้ารวมกันประชุมกันก็เรียกว่าเกิดขันธ์ห้าแตกออกจากกัน ก็เรียกว่าตาย นะอย่างนี้เท่านั้นแหละ นะนี่เป็นสังขาร นะครับฉะนั้นแต่ละคนที่เกิดมาในโลกจึง มีความแตกต่างกัน มี พ่อมีแม่ที่แตกต่าง มีที่อยู่ที่หากินมีความสุขความทุกข์ที่แตกต่างกัน มีความคิดความนึกแตกต่างกันไม่เหมือนกันที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเหตุปัจจัยมันบังคับให้เป็นอย่างนั้น เป็นไปตามเหตุ จะให้มันเหมือนกันทุกคนนี่มันไม่ได้เพราะเหตุมันไม่เหมือนกัน ผลออกมาก็เลยไม่เหมือนกัน พวกเราที่อยู่ในโลกนี้ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์ต่างๆที่อยู่ในโลก อันนี้เป็นผลแห่งบุญและบาปที่แต่ละคนได้ทำ ในเมื่อ ผลมันต่างกันก็เป็นเพราะว่าเหตุมันต่างกัน ก็จะได้รู้จักนะ โลกนี้เป็นที่ดูบุญบาปและผลแห่งบุญและบาป ที่แต่ละคนได้ทำมา อย่างนี้ อันนี้ก็ เป็นธรรมะเหมือนกันเป็นธรรมะฝ่ายสังขาร อีกธรรมะอีกอันหนึ่ง ก็เป็น นิพพาน เป็นนิพพาน นี้ก็เป็นธรรมะแต่ไม่ต้องมีปัจจัยปรุงแต่งเป็นธรรมะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ดำรงคงที่อยู่อย่างนั้น ไม่เกิดไม่ดับ ไม่ต้องมีอะไรปรุงไม่ต้องมีอะไรแต่งมัน มันก็มีอยู่ดำรงอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นว่าไปแล้วสิ่งที่มีอยู่ดำรงอยู่ที่แท้แน่นอน ก็มีอย่างเดียวคือนิพพาน ส่วนสิ่งอื่นๆนั้น มีก็เหมือนกับมันไม่มีนั่นแหละ ก็เหมือนพวกเราเนี่ย เกิดก็เหมือนกับไม่ได้เกิดนั่นแหละมันก็พอกันเกิดกับไม่เกิดนั่นก็พอกัน เพราะแต่เดิมไม่ได้มีเราอยู่ในโลกนี้พอมีเหตุปัจจัยมันก็มีรวมกันขึ้น พอหมดเหตุหมดปัจจัยหมดกรรมมันก็หายไป ก็มีค่าเท่ากับไม่มี จะบอกว่ามีก็ได้แต่มันก็ไม่มีจริง มันมีค่าเท่ากับไม่มีนั่นเองมันไม่จริงไม่จัง มันมีเมื่อมันเกิด มีเมื่อเกิด นะ พอเกิดแล้วก็ หมดเหตุมันก็ไป ก็มีค่าเท่ากับไม่มี นะอย่างนี้ อันนี้ ในด้านสังขารก็ เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ด้านนิพพานก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของใครเหมือนกัน แต่ว่าเป็นของแน่นอนเป็นของที่ ดำรงคงที่อยู่อย่างนั้น เนี่ยก็เป็นธรรมะ ทีนี้ธรรมะถ้าเป็นฟากสังขารฟากสังขาร สังขารมันไม่แน่ไม่นอนเป็นทุกข์โดยธรรมชาติ มันมีอุปสรรคมีโรคมีเรื่องยุ่งยากเยอะ อันนี้มันก็เป็นธรรมดาของสังขาร ธรรมดาของโลก ถ้าเป็นนิพพานมันก็เป็นความสงบระงับของสังขารเป็นความสุขอย่างแท้จริง เป็นความสงบเป็นความระงับ เป็นความปลอดโปร่งสบายไม่มีอุปสรรคไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีสิ่งที่น่ากลัว อันนั้นเป็นนิพพาน นะ ส่วนถ้าเป็นโลกเนี่ย โลกนี้มันก็เป็นทุกข์ ธรรมะฝ่ายสังขาร ฝ่ายโลก ฝ่ายรูปนามขันธ์ห้า มันเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่ มีอุปสรรคเป็นสิ่งที่ ต้องเกิดต้องแก่ต้องตาย เป็นโรคมีความยากลำบาก อันนี้ก็เป็น ด้านรูปนามขันธ์ห้าด้านสังขาร ด้านโลกโลกทางโลก เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ ส่วนอีกอันหนึ่งก็นิพพานนิพพานก็ เป็นสิ่งที่ไม่มีทุกข์ไม่มีรูปนามขันธ์ห้า ไม่มีอุปสรรคไม่มี เครื่องขัดขวางอะไรเป็น สภาวะที่ปลอดโปร่งเย็นสนิทไม่เร่าร้อน นะ นี่ธรรมะก็มีสองข้างเท่านี้แหละพระพุทธเจ้าของเราจึงตรัส เรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ทุกข์ก็ทางโลกโลกทางสังขารเนี่ยธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ กับอีกอันหนึ่งก็นิพพานเป็นความดับทุกข์ ก็เพื่อให้เรารู้จัก ธรรมะให้เราทั้งหลายรู้จักอะไรเป็นอะไรอย่างถูกต้องรู้จักทุกข์ว่าเป็นทุกข์ ถ้าไม่อยากจะเป็นทุกข์ไม่ต้องการจะเป็นทุกข์อย่างนี้อีก ก็ ต้องละที่เหตุที่ปัจจัย ก็ ให้มันหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ทุกข์มันก็หายไป